ฮัลโหล สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาทำไข่แดงดึงค่ะ และการมีส่วนประกอบค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์มีน้ำสายชู
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูแล้วก็แก้วสามใบแล้วก็ไข่สามใบแล้วก็สีสามใบค่ะ
สีสามสีมีสีอะไรบ้างคะ
มีสีแดงมีสีส้มมีสีเขียว ค่ะ
English
Red yellow red green yellow
โอเคค่ะ เรามาเริ่มทดลองกันเลยไหมคะ
เริ่มทดลองกันเลยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นหยิบอะไรคะ
หยิบไข่
ค่ะ หยิบไข่ใส่เลยค่ะ
หยิบ ไข่เป็ด ไข่ไก่สองฟองค่ะ
โอเคค่ะเสร็จ
แล้วก็เทน้ำใส่ชูลงไปค่ะ
ค่ะเทน้ำส้มสายชูลงไปค่ะ
ปุ๊ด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 
ได้ไหม เอ้ย ค่อยๆนะคะลูก
เฮ้
ค่ะแก้วที่สอง โอเค โอเค วางขวดน้ำส้มไว้ก่อนนะคะ น้องคะดูสิ ไข่มันทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชูยังไงคะ
มันปอกเปลือก
มันกำลังกัดใช่ไหมคะ
ใช่
กัดเปลือกไข่เลย
ทำไมมันมีฟองด้วย
มันมีฟองเป็นไงคะ เยอะไหมคะ
เยอะ ทุกอัน มันเหมือนที่ข้าวสบู่เลยอะ
เรามาเทสีใส่กันเลยดีกว่าไหมคะ
เทเลย เริ่มจากสีส้มก่อนนะคะ
ค่ะ
ชิบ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 
โอเคค่ะ สีอะไรคะ
เขียวค่ะจิบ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 
อ่า
แล้วก็สีแดง จิบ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 
โอ้โห
เห็นชัดมากเลยค่ะมันกำลัง ปอกเปลือกไข่อยู่นะคะ สีนี้ไม่เห็นเลย ทีนี้ดำปึ๊ดปือ <laughs> มันสีเขียว ทำไมมันลอยอ่ะ
ใช่
แม่ทำไมมันลอยอ่ะ
มันก็กำลังลอยอยู่อย่าไปจับมันนะคะให้มัน
เมื่อกี้มันไป
ทิ้งไว้อย่างนี้ เหรอคะ
มันอยู่เหมือนยายแมงมุมเลยอ่ะ
ค่ะ
ทำไมนี้มันไม่ลอย
อันนี้เราต้องทิ้งไว้กี่วันคะ
หนึ่งวันค่ะ
แล้วเป็นไงคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใช่ไหมคะว่า
มันเด้งดึงหรือยัง
โอเคค่ะทิ้งไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ